ปณิธานของพระราชชนนี นับตั้งแต่พระราชชนนีศรีสังวาล เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พระองค์ได้ปฏิบัติภารกิจเลี้ยงดูพระโอรสพระธิดาโดยลำพังอย่างเต็มพระกำลัง ขณะพระธิดาและพระโอรส ทรงอยู่ในวัยเจริญพระชนษา โดยพระองค์หญิง10 พรรษา พระองค์ชาย8 พรรษา และพระองค์เล็กเพียง6 พรรษา โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาของพระธิดาและพระโอรส พระราชชนนีทรงเป็นผู้ที่มีความคิดทันสมัย รอบคอบ มองการไกล และให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นอันดับต้นๆ ในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2476 พระราชชนนีได้ส่งเจ้านายเล็กๆทั้ง3พระองค์เข้าไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กที่ชองโซเลอีกครั้งหนึ่ง ที่นั่นมีการเรียนภาษาฝรั่งเศสเป็นส่วนใหญ่ โดยจะทรงเรียนวันละ1 ชั่วโมง ร่วมกับการออกพระกำลังและกายบริหาร จากนั้นในเดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2476 พระราชชนนีได้ส่งให้ทุกพระองค์เข้าเรียนที่โรงเรียนประถมใกล้ๆบ้านที่ชื่อว่าเอกอลเมียมอง โรงเรียนแห่งนี้อยู่ห่างจากบ้านเพียง10 นาที โดยทั้งสามพระองค์จะเดินไปโรงเรียนพร้อมทั้งทรงสะพายกระเป๋าด้วยพระองค์เอง โรงเรียนเอกอลเมียมองแห่งนี้มีอยู่3 ห้องเรียน แต่ละพระองค์แยกกันเรียนคนละห้อง โดยพระราชชนนีทรงเล่าถึงการเรียนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเมื่อแรกเข้าศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้ว่า เล็กยังรู้จักเป็นห่วงการเรียน มีหนังสือเขาให้ท่อง 2-3 คำ ก็คอยยุ่งท่องอยู่เสมอ ต่อมาในเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2478 ได้ทรงย้ายโรงเรียนไปเรียนที่โรงเรียนแห่งใหม่ ชื่อว่า เอโกนูเวลเดลาสวิสโฮมอง โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนในแบบระบบของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แบ่งออกเป็น 10 ชั้นเรียน เริ่มโดยชั้นที่ 1 เป็นชั้นอนุบาล โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเข้าเรียนในชั้นนี้ ขณะนั้นทรงมีพระชนมายุ 8 พรรษา ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 ทรงเข้าชั้น 2 ขณะนั้นทรงมีพระชนมายุ 10 พรรษา โดยสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชทรงศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้นานถึง 10 ปี ร่วมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ที่ทรงศึกษาที่โรงเรียนเอกอนูเวลเดลาสวิสโฮมองนี่ถึง 8 ปี โดยในห้วงการศึกษา 2 ปีสุดท้าย พระราชชนนีทรงให้พระโอรสทรงเรียนแบบประจำ ทั้งนี้เพื่อฝึกให้ทรงรู้จักช่วยเหลือตัวเอง และใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องเลือกสาย ทั้งสองพระองค์ทรงเลือกสายศิลป์ ภาษาลาตินและอังกฤษ โดยบังคับเรียนภาษาเยอรมัน โดยมีวิชาพิเศษคือทำสวนและช่างไม้ ปัจจุบันโรงเรียนเอกอนูเวลเดลาสวิสโฮมอง เป็นสถานศึกษาที่ยังดำเนินกิจการอยู่ และได้รับความนิยมตลอดมา โรงเรียนแห่งนี้นับเป็นโรงเรียนชั้นเยี่ยมของสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นโรงเรียนชั้นนำของทวีปยุโรป โดยเปิดรับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับมัธยมปลาย และรับนักเรียนทั้งแบบไปกลับและแบบอยู่ประจำ ตั้งอยู่ที่ถนนเชอร์แมงเดอโฮเวเฮยาส เมืองโลซาน ปัจจุบันบุคลากร อาจารย์ ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนเอกอลนูเวลเดลาสวิสโฮมอง ยังระลึกอยู่เสมอว่า โรงเรียนแห่งนี้เคยเป็นโรงเรียนของพระมหากษัตริย์ไทยถึงสองพระองค์ และได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนแห่งนี้เป็นอย่างยิ่ง
Oh, nous sommes très, très fiers et très honorés d'avoir eu le roi de Thaïlande comme élève et son frère aussi. Mais je dois dire que nous sommes beaucoup plus honorés parce que le roi de Thaïlande et son frère étaient un bon élève, d'accord? Et c'est ça qui nous fait le plus grand plaisir. Et j'ai toujours su que le roi de Thaïlande a étudié à l'école nouvelle, et même mes parents, quand ils m'ont inscrit à l'école, étaient très fiers de m'inscrire dans l'école du roi de Thaïlande.
โรงเรียนเอกอลนูเวลในปัจจุบันมีตึกอาคารเพิ่มขึ้นหลายหลัง แต่ในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงศึกษาอยู่นั้น มีอาคารเพียงสองหลัง คืออาคารเรียนและอาคารนักเรียนประจำ ส่วนสนามฟุตบอลและสนามเทนนิสที่เคยทรงเล่นสนุกกับพระสหาย เปลี่ยนมาเป็นตึกใหม่ เช่นเดียวกับพื้นที่แปลงปลูกผัก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทรงสนใจมากเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ได้เปลี่ยนเป็นพื้นที่ตึกอำนวยการของโรงเรียน โดยด้านหน้ามีป้ายจารึกว่า อาคารหลังนี้ได้สร้างไว้เพื่อเป็นเกียรติยศแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชและพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล ซึ่งได้ทรงศึกษาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ในช่วงปีพุทธศักราช 2478 ถึง 2488
Lisandre, ici, nous avons l'un des bâtiments les plus anciens de l'école nouvelle, n'est-ce pas? C'est le bâtiment du collège qui date de l'année 1906. C'est là d'ailleurs que le roi de Thaïlande faisait ses études.
Oui,
Parce qu'à l'époque, nous n'avions pas beaucoup d'autres bâtiments que celui-là.
en effet. Et d'ailleurs, le bâtiment qu'on voit là sur notre droite est exactement
Oui, le grand bâtiment.
le même
Qu'il était à l'époque. Et là, si vous regardez, c'est le bâtiment de l'internat, là où les élèves étrangers qui nous font l'amitié de suivre les cours à l'école nouvelle dorment et habitent. Et on ira après, car avec le bâtiment du collège, c'est le plus ancien de l'école, n'est-ce pas? Nous remontons à 1906.
Oui.
<laughs> Donc nous quittons les années 2000 maintenant pour remonter vers l'époque plus ancienne, d'accord?
Oui.
Et nous voilà dans le bâtiment que tu connais bien, le bâtiment de l'internat de l'école nouvelle de la Suisse romande.
Mais bien sûr, oui. Qui a été quand même rénové et modernisé parce que le sol est différent, mais les boiseries sont les mêmes,
Oui, les boiseries sont les mêmes.
les plafonds sont les mêmes, les pièces sont les mêmes,
L'espace est le même. Et là, regarde, juste ici, il y a cette magnifique image
l'espace est le même, oui. Ah oui, ah oui,
qui montre l'école nouvelle telle qu'elle était en 1906. C'est-à-dire seulement avec le bâtiment dans lequel nous sommes à l'heure actuelle, celui-là, et le bâtiment du collège.
oui.
Et tout le reste est
Il n'y avait pas encore le terrain de football et le terrain de tennis, oui,
pas le terrain de football, tout le reste est un espace vert, puisque comme tu le disais très bien, l'école nouvelle préconisait que les élèves aient des activités dans la nature, voient comment les choses se passent dans le concret et pas seulement dans les salles de classe, n'est-ce pas?
oui, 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 en effet, oui.
Et c'est même une des originalités de l'école nouvelle. Elle a été créée pour ça, pour faire en sorte que les enfants sortent des classes et voient autre chose que la théorie entre quatre murs.
Oui,
La salle, c'est celle-là, n'est-ce pas? Il n'y en avait pas d'autre à l'époque.
oui, non. Et elle va jusque dans la véranda.
Dans la véranda, exactement.
Oui, oui,
Et là, tu vois que c'est déjà prêt, mais c'est déjà prêt seulement pour les élèves internes, parce qu'il n'y a que les élèves internes qui dînent ici le soir, bien sûr.
oui. Le soir, oui, oui,
Et alors, on parlait de 630 élèves et plus, mais en réalité, les internes ne sont que 50,
oui,
parce qu'il n'y a que 50 places dans ce bâtiment.
bien sûr.
Et là, alors, je peux t'assurer que tout est resté pareil.
Tout est d'origine, mais bien sûr, on peut le voir,
Tout est d'origine, aussi bien les marches d'escalier dans nos pierres suisses, la balustrade, les couleurs,
mais oui, oui, oui,
tout est exactement comme cela était à l'époque.
oui, oui.
Évidemment, c'est la fin des cours, alors les enfants mettent les tables sur les chaises sur les tables pour que les personnes de ménage puissent tout nettoyer. Mais c'est exactement ainsi qu'étaient les salles à l'époque, n'est-ce pas?
Oui.
Bon, le mobilier est neuf, mais comme vous le voyez, ça a un petit côté quand même rétro qui est très joli.
Oui, les volumes sont restés évidemment les mêmes.
<laughs> Les mêmes. Là, par exemple, il y a une jolie, jolie salle qui est maintenant une bibliothèque et qui était avant la salle des travaux manuels, activité que le roi de Thaïlande a toujours beaucoup aimée, n'est-ce pas?
Certainement, absolument, oui, et avec grand succès d'ailleurs, oui.
Et avec grand succès en plus.
บริเวณพื้นที่ด้านหนึ่งของตึกเรียนชั้นล่าง ที่นี่เคยเป็นห้องทรงงานไม้ที่พระองค์มักจะเสด็จอยู่เสมอ พระองค์ทรงสนพระทัยงานช่างไม้มากเป็นพิเศษ ทรงสนพระทัยการผลิตของเล่นต่างๆขึ้นเอง เช่นเรือจำลอง เครื่องบินจำลอง และของใช้ส่วนพระองค์ต่างๆ และสามารถทำได้ดีอย่างยิ่ง ทว่าปัจจุบัน ห้องทรงงานไม้ในห้วงทรงพระเยาว์ได้เปลี่ยนเป็นห้องสมุดสำหรับนักเรียนระดับประถม
Pour bien étudier, il faut aussi faire du sport. Et à l'école nouvelle, le sport, chez nous, c'est très très important. Donc, on aime bien allier les études et le sport, et on y arrive très bien.
เมื่อทรงพระเยาว์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล่นกีฬาหลากหลายประเภท
Bah, moi, enfin, moi, j'étais dans une autre école avant et puis le sport, enfin, c'était pas super. Et ici, enfin, je sais pas, on a plein de possibilités au sport, hein. Il y a vraiment tous les sports que j'ai déjà fait en dehors, n'importe quoi, je les ai tous fait ici. Il y a plein de sports. Puis les professeurs de sport sont assez bien parce qu'il y a un des professeurs de sport qui était champion de volleyball à une époque.
Alors bonjour, je m'appelle Santiago Disley, j'ai 14 ans et je suis ici à l'école nouvelle. Je dois être ici depuis 7 ans. Bah, en classe, c'est très bien, on a une super... Entre les profs et les élèves, il y a une connexion assez, assez bien. Entre camarades, c'est vraiment beaucoup de... On est tous ensemble, il n'y a jamais une personne toute seule, on est comme une grosse famille, quoi.
ปีพุทธศักราช 2482 ถึง 2488 เป็นห้วงเวลาของการเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ยิ่งห้วงเวลานั้นเกิดภาวะขาดแคลนน้ำมัน ทั้งสองพระองค์ทรงจักรยานอยู่จนเป็นที่คุ้นตาเพื่อนบ้านในละแวกนั้น ซึ่งเส้นทางจากพระตำหนักวิลล่าวัฒนาไปโรงเรียนมีระยะทางยาวกว่า 4 กิโลเมตร และขาไปเส้นทางเป็นทางขึ้นเนินเขาต่างระดับกว่า 300 เมตร และต้องทรงใช้พละกำลังมากพอสมควร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงศึกษาจบชั้นระดับ 10 จากนั้นทรงสอบไล่เพื่อจบหลักสูตรและทรงสอบ Diplôme de Bachelier เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งพระองค์ทรงสนพระทัยเข้าศึกษาที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยโลซาน โดยมหาวิทยาลัยโลซานที่พระองค์ทรงเข้ารับการศึกษาขณะนั้นตั้งอยู่ในตัวเมืองโลซาน บริเวณปลาสเดลาคริปอน เมื่อเดินผ่านประตูใหญ่ของอดีตมหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งนี้ ขึ้นสู่บันไดด้านบนจะพบกับโถงห้องขนาดใหญ่ ประดับด้วยน้ำพุ ตัวอาคารแต่ละด้านแยกออกไปเป็นห้องเรียนต่างๆ ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนเป็นห้องสมุดแห่งรัฐและห้องสมุดแห่งมหาวิทยาลัยโลซาน โดยที่บริเวณชั้นล่างเป็นพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2080 โดยเปิดสอนให้แก่คณะนักบวชในศาสนาคริสต์ ตัวอาคารของมหาวิทยาลัยดั้งเดิมนั้นเคยเป็นพระราชวังปาเลเดอฮูมีนมาก่อน ที่ก่อสร้างด้วยศิลปะในแบบเรเนซองส์ ต่อมาได้เปลี่ยนมาเป็นมหาวิทยาลัยโลซานในปีพุทธศักราช 2433 ทว่าภายหลังมหาวิทยาลัยโลซานได้ย้ายออกไปอยู่นอกตัวเมือง เนื่องจากมีจำนวนนักศึกษาเพิ่มมากขึ้น
De probablement 12 000 étudiants de plus. Hein. Donc nous sommes une université qui s'est passablement développée par rapport à ce qu'a connu votre roi comme étudiant. La chose première, c'est qu'il a étudié au centre de la cité de Lausanne, <laughs> alors que dans les années 70, il n'y avait plus suffisamment de place pour cette université qui commençait, disons, à se développer de manière importante, et qu'il a fallu alors organiser le transfert de l'université sur le campus que vous voyez ici. Donc vous avez une image ici, aérienne, hors de Lausanne. C'était vraiment nécessaire puisqu'à l'époque, on parlait de, dans les années 60, à peu près 2000 étudiants, plus un certain nombre d'enseignants, et qu'aujourd'hui, il y a 14 000 étudiants, 4500 collaborateurs de l'université, certains en médecine encore <clears throat> près de l'hôpital universitaire en ville, et puis que juste à côté, il y a, comme je vous l'ai dit, l'école polytechnique fédérale, c'est-à-dire qu'on a un campus aujourd'hui qui fait 30 000, qui réunit chaque jour 30 ou 32 000 personnes qui viennent ici chaque jour. Donc c'est vraiment quelque chose que je pense Sa Majesté Bhumibol ne reconnaîtrait pas s'il venait aujourd'hui.
ขณะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาเรียนที่มหาวิทยาลัยโลซานแห่งนี้ พระองค์คงจะได้ทรงพระราชดำเนินไปเกือบทุกที่และทุกห้อง เพื่อทรงค้นคว้าท่องตำราเข้าฟังบรรยายตลอดห้วงเวลาที่พระองค์ทรงศึกษาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2488 ถึง 2493 โดยในปีพุทธศักราช 2489 เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ เนื่องด้วยพระราชภาระเป็นพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงเปลี่ยนมาเรียนวิชาด้านรัฐศาสตร์ นิติศาสตร์ และเศรษฐศาสตร์ แทนวิชาวิทยาศาสตร์ที่ทรงสนพระทัย พระองค์ทรงเข้าเรียนในวิชาเกี่ยวกับกฎหมาย ประวัติศาสตร์ สังคมวัฒนธรรม การปกครอง ปรัชญา รวมถึงด้านภาษาที่ทรงเชี่ยวชาญ ทั้งภาษาฝรั่งเศส อังกฤษ ละติน และเยอรมัน ส่งผลให้พระองค์มีความรู้กว้างขวางและหลากหลาย สู่พระปรีชาสามารถในการทรงงานเพื่อพัฒนาประเทศไทยในเวลาต่อมา
Sociale, avec par exemple de l'économie politique, de l'histoire de la philosophie ou de l'histoire politique. Les dernières années, à la faculté de droit, avec l'histoire des institutions politiques comparées ou du droit civil comparé, du droit romain ou du droit pénal.
ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยโลซานได้เก็บรักษาเอกสารสำคัญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 รัชกาลที่ 9 สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ และสมเด็จพระราชชนนีไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์
Et là, ce sont les cours qui ont été suivis par le roi pendant un semestre. Et alors, on a gardé ces documents-là pour tous les semestres, ce qui nous permet de savoir à quel cours a participé tel étudiant. Donc ça indique qu'il suivait des enseignements de sciences sociales et politiques, la faculté que nous appelons SSP, et nous devrions retrouver ici, voilà, nous avons ici sciences politiques. Et effectivement, ce sont des cours de sciences politiques. Et ça, c'est les signatures des professeurs, qui sont Monsieur Piaget, c'est quelqu'un de très important dans le développement de l'enfant, il écrit beaucoup de livres, c'est un pédagogue extrêmement célèbre, par exemple. C'est des très bons cours qu'il a suivis, le roi.
โดยเอกสารสำคัญทำให้ประจักษ์แจ้งถึงความวิริยะอุตสาหะของทุกพระองค์ตลอดห้วงเวลาที่ทรงศึกษา โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ที่พระองค์ทรงละวางวิชาวิทยาศาสตร์ที่ทรงชื่นชอบตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เพื่อศึกษาในวิชาที่จำเป็นต่อการปฏิบัติพระราชภารกิจ อันเป็นราชกิจที่ใหญ่หลวงเพื่อประเทศชาตินั่นเอง